ที่เห็นสีขาวๆตรงนี้นะครับเรียกว่าเจ้าเพลี้ยไก่แจ้นะครับทางภาคเหนือจะเรียกว่าแมงข้าวตอกนะครับตระกูลเพลี้ยทำเป็นอาหารได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆว่าเจ้าเพลี้ยไก่แจ้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องปีน ขึ้นข้างบนนะครับเพราะว่าเจ้าแมงข้าวตอกอยู่ด้านบนนะครับต้องน่าจะต้องใช้กำลังในการปีนนิดหนึ่ง โอ้ตรงนี้เยอะมากนะครับข้างล่าง เกาะใบไม้ที่มันหล่น ร่วงหล่นลงมาด้วยข้างล่างจะเป็น มีเศษของตัว เพลี้ยไก่แจ้หล่นลงมาด้วยนะครับ สีขาวหมดเลยตรงนี้ จะอยู่อยู่กันเป็นกลุ่มนะครับ บางส่วนก็อยู่ตรงกิ่งไม้ บางกลุ่มก็อยู่ ตรงใบไม้นะครับ เดี๋ยวผมขอ แตะๆนิดหนึ่ง นะฮะ ไม่หนีนะฮะ แต่แต่แบบนี้ก็ไม่หนี แต่มีดิ้น อยากจะดูใกล้ๆชัดๆขอจับสักตัวหนึ่ง อ๋อมันกระโดดนะครับ อ๋อมันกระโดด จับได้ไหม อ๋อมันกระโดดนะครับอ๋อใช่ใช่ถึงว่า อ่ามันเป็น ตระกูลเพลี้ยนะครับ อ่าเจ้าเพลี้ยพวกนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็เก่งในเรื่องของการกระโดด ไหวไหวอุ้ย มันมันกระโดดครับ มันไม่น่าจะมีปีก ว้าว ขอจับนิดนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยคืน อ้าวมันกระโดดนะครับ อ่าเป็นส่วน ส่วน หางนะครับ มีหัว อ่าตรงนี้ เป็นหางสีขาว เหมือนไก่จริงๆครับ อ่าตรงปากลักษณะของมันคล้ายๆกับ ปากของมันนะครับคล้ายๆเป็น เป็นงวงนะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับจักจั่น มีหกขานะครับ ด้านหลังก็เป็นลักษณะของหางตัวสีขาว มี มีหนวดด้วยนะครับ มีหนวด สองข้าง ปากของมันเป็นลักษณะเป็นงวงน่าจะใช้สำหรับดูด น้ำเลี้ยงจาก ต้นไม้ใบไม้ ต้นนี้นะครับ เนี่ยฮะ หน้าตาของเจ้า เพลี้ยไก่แจ้ บริเวณที่มันเกาะตรงนี้กิ่งจะเป็นสีขาวเลยนะ นะครับ กิ่งเป็นสีขาว นี่นี่นี่ เจ้าตัวนี้มาแล้ว เนี่ย เหมือนไก่แจ้จริงๆครับ อันนี้เป็นใบที่ หล่นลงมานะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นใบที่เจ้าเพลี้ยไก่แจ้ กินจน จนแห้งเหี่ยวนะครับน่าจะดูดดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ แห้งเหี่ยวหล่นลงมา แล้ว ที่หล่นลงมาแบบนี้ เนี่ยฮะ อ๋อน่าเป็นตัวที่ ตายแล้วนะครับอ๋อตายหมดเลยนะครับ ที่หล่นมาเป็นนี้ตายหมดเลย อืม มัน ตายเองหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่า หล่นมาแล้ว ไม่มีอาหารกินก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่า มันสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปหา กิ่งไม้ใบไม้ข้างบนได้นะครับจากตัวนี้ หรือว่าเป็นเป็นคราบของ เจ้าเพลี้ยไก่แจ้ พวกนี้ตายหมดแล้วนะครับ หรือว่า อายุไขมันแค่นี้ แล้วก็หล่นลงมา อ่าแปลกดี ครับเดี๋ยวผมต้อง ลงไปแล้วนะครับโน่นต้องปีนต้นไม้แล้วก็ ไปเอา กระเป๋านะครับตอนนี้รู้สึกว่าเจ้า มดแดงไต่ขึ้นบน กระเป๋าเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โหสูงมาก